โปรชาวสวนโดนใจ All New Triton Single Cab โฟร์ Wheel เกียร์ธรรมดา หก สปีด สีขาวแบบนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สำหรับเกษตรกรคันนี้ดาวน์ หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาท ผ่อนเพียง เก้าพันสี่ร้อย บาท พร้อมของแถมจัดเต็ม ตกแต่งโลโก้หน้าเปลี่ยนไฟเป็น แอล อี ดี กันชนเหล็กหน้าเต็มพร้อมไฟตัดหมอกและไฟสปอตไลท์ ล้อ สิบแปด ยาง เอ ที พร้อมซุ้มล้อ บันไดเหล็กและคอกเหล็ก Farmer Case กระบะ liner ของแท้ Farmer Case ถอดได้ กันชนหลังเหล็กแบบ วี ไอ พี รองรับการลากจูงได้ สองจุดห้า ตัน กล้องบันทึกภาพหน้าหลังพร้อมกล้องมองภาพขณะถอยหลัง หน้าจอทัชสกรีน สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto และ เอ็ม เอ็ม Link เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด โฟร์ Wheel แบบ Easy Select มี diff lock เฟืองท้ายด้วยนะ มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร Hyper Power ให้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า โปรพิเศษแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวนะคะ